Dawqshawq puq ma de. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้านะคะสั่งดอกต้นว่านมหาบัวนะคะ ทุกคน ก็เลยจะมาขุดนะคะ ส่งให้ลูกค้านะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือหน้าบ้านนะคะ ที่ลุงปลูกไว้นะคะ ก็คือจะเป็นตรงหน้าบ้านนะคะ ที่บันไดนะคะ เขาบอกว่าปลูกไว้ตรงหน้าบ้านนะคะ ก็คือจะเป็นดอกไม้มงคลนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราไปขุดกัน อันนี้คือลุงขุดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ นี่ เมื่อวานตอนเย็นนะคะ จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ คือหัวเล็กหัวใหญ่นะคะ ก็คือมีค่าเท่ากันนะคะ เวลาเราปลูกแล้วมันก็แตกหน่อออกมาได้แบบเหมือนกันนะคะ เท่าๆกันนะคะ อันนี้คือเป็น ลุงก็ขายเป็นหัวนะคะ ขายเป็นหน่อเนาะ จะบอกทุกคนนะคะว่าไม่มีแบบปลายทางนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้ นี่ อยู่ตรงนี้นะคะ ต้นที่ลุงจะขุดนะคะ คือหลายคนถามว่าน้องชอบอยู่ตรงไหนนะคะ ที่แบบไหนนะคะ ก็คือน้องเนี่ยจะอยู่ได้ทุกที่นะคะ อยู่ได้ทุกที่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ร่มหรือว่ากลางแจ้งนะคะ ก็คืออยู่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้แบบน้องแบบมีความสุขก็คือให้แบบอยู่โล่งๆนะ <laughs> ใต้ต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลุงไปขุดนะคะ เราจะเนี่ย อุ้ย มะม่วงหล่นด้วยอ่ะ มีมะม่วงนะคะนี่ <laughs> สุกแล้วแล้วก็หล่นลงมานะคะ แมงกินหมดแล้วแหละคิดว่านะคะ รุ่นนี้ก็คือยังไม่สุกนะคะ อันนี้ลุงก็ปลูกไว้รอบๆบ้านนะคะ สำหรับส่งให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือเหมือนกันนะคะ ปลูกเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะคะ นี่ ขุดออกมาหรือว่าดึงออกมาก็ได้ค่ะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือลุงปลูกแค่หัวเดียวนะคะ ก็คือแตกหน่อออกมาสองหน่อนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือกำลังออกมานะคะ และเล็กๆเลยนะคะ นี่ <laughs> ก็คือจะออกมาอีกแล้วนะคะ นี่ เขาก็แตกหน่อแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือกำลังออกมาเนาะ ก็ถามว่าออกดอกช่วงไหนก็คือช่วงเดือน 5 เดือน 6 นะคะ ก็คือผ่านมาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือเดือน 7 แล้วนะคะ เดือนที่ 7 แล้วเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ